ฮัลโหล โตอู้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  ไม่เคยอยู่ข้างนอกทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ กลับมาพบกับช่องปอเกเรเกมเมอร์เลือดใหม่หัวใจ แอล จี บี ที คิว นะครับทำไมถึงเศร้าขนาดนี้ใช่ไหมก็เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยแอดหาทางออกไม่ได้ต้องกินมาม่าทุกวันเลยจนตอนนี้เนี่ยแอดก็ต้องมารับจ้างเป็นคนที่จะไปเฝ้าบ้านหลังนึงที่แบบว่ามันน่ากลัวรู้ทั้งรู้ว่าน่ากลัวแล้วอาจจะเจอผีก็ได้แต่ในเมื่อเราไม่มีทางเลือกเราก็ต้องไปเฝ้าบ้านให้กับเขาทุกคนอ่ะเดี๋ยวกินน้ำอะโวคาโดแป๊บหนึ่งนะอะโวคาโดปั่น โอเคนะทุกคนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับเกมที่ชื่อว่า Nightmare Files Clap Clap นั่นเองจ้า ซึ่งต้องบอกก่อนว่าที่เราจะเข้าไปเล่นเกมนะทุกคนแอดก็มีการสืบมาบ้างแล้วว่าเฮ้ วันที่แปดตุลาคมหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่งั้นเหรอ บ้านหลังนี้เนี่ยมันมีนวัตกรรมในการปรบมือแล้วสั่งไฟเปิดปิดได้ด้วยไงเขาบอกว่าฉันเห็นโฆษณาบนหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับการเป็นนักเฝ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ที่ฉันเนี่ยช็อตเงินอะนะ ฉันก็ต้องแบบสมัครเข้าไป ลำบากใจเหลือเกิน ตายแล้วอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนนะทุกคนนะ แอดเป็นคนปกติ เชื่อได้ไหมเนี่ยอะไรอ่ะเขาบอกว่าเหมือนจะมีเอ่อเพื่อนบ้านยืนอยู่แถวๆนี้แล้วก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ดูมีความแบบว่าซอมซ่อเพราะว่าเป็นภาพแนวพิกเซล ไม่ใช่แหละเฮ้ยดูจากขนาดบ้านอยู่ก็ไม่ธรรมดาทุกคนการเปิดแสงสีไฟของเขานั้นมีความสว่างจริงๆเลยนะเขาบอกว่าให้หาบ้านที่ชื่อว่า Mark Sim House ก็คือบ้านของคนที่ชื่อ Mark Sim นั่นแหละเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นนะนะเราเดินผ่านไปเลยโดยที่ไม่สนใจเพื่อนบ้านได้ไหม ได้สินะแต่ไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนไงจ๊ะในเมื่อเราเจอคนตรงนี้คนเดียวเราก็ต้องหาทางคุยกับเขาสักเล็กๆน้อยๆไหมล่ะทุกคนเฮ้ยใครนะเอาอาหารหมาเนี่ยมาใส่ไว้ในกล่องจดหมายเนี่ยนะรู้สึกว่าน่าเบื่อจริงๆเลยเนี่ยแต่จริงๆก็ดูหอมน่ากินดีเหมือนกันนะเนี่ยคงไม่มีใครเห็นหรอกมั้งเออเออเดี๋ยวพี่ใจเย็นนะอย่าเพิ่งกระโดดเข้าปากนะพี่นะมาคุยกับผมก่อนโอ้ตายแล้วทำไมหัวโตอย่างนั้นล่ะพี่นะแล้วมือข้างขวากับมือข้างซ้ายทำไมเป็นอย่างนั้น น่ากลัวมาก ใจเย็นนะโอเคตัวละครเราก็บอกว่าขอโทษนะครับเอ่อผมกำลังมองหาบ้านบนถนนเส้นนี้นะนะคุณจะช่วยผมได้หรือเปล่านะเออได้แน่นอนเลยนะบ้านหลังไหนเหรอหาบ้านหลังไหนอยู่ เออคือว่าผมกำลังหาบ้านของคุณมาร์คซิมนะครับเออพอดีว่าเขาจ้างให้ผมเนี่ยมาดูบ้านให้เขาในช่วงที่เขาไม่อยู่บ้านนะนะ เออมาร์คซิมงั้นเหรออืมน่าสนใจนะปกติแล้วเนี่ยเขาจะบอกให้ผมเป็นคนช่วยดูบ้านให้เขานะ แล้วทำไมเขาถึงจ้างเราในรอบนี้ล่ะหรือว่าเขาใจบุญสุนทานเป็นพิเศษ ไม่น่าใช่แอดคิดว่านะอาจจะมีอะไรแปลกๆที่จะใช้เพื่อนบ้านไม่ได้ก็เลยต้องมาใช้งานคนอย่างเราสินะ โอเค อ่านต่อทุกคน เอ่อผมชื่อว่ามาโคโบโทสกี้นะ เออยินดีที่ได้รู้จักครับคุณมาโก้เอ่อแล้วคุณบอกสักทีได้ไหมนะว่าบ้านอยู่ตรงไหนนะครับ อ๋อแน่นอนเลย ถัดไปสองบ้านนะนะ บ้านของฉันนะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็เพื่อนบ้านของฉันนะที่ชื่อซาโวคนหนึ่ง จากนั้นก็จะเป็นบ้านของคุณมาร์คซิมแล้วนะนะอ๋อหวังว่าคุณจะไม่พลาดนะนะ อ๋อขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะครับ อ๋อไม่มีปัญหานะนะ แต่ตอนนี้ถ้าคุณจะขอโทษฉันน่ะ ฉันรู้สึกว่าฉันตื่นเต้นมากกับระบบปฏิบัติการอัตโนมัติในบ้านของฉันนะนะน่ะฉันตื่นเต้นจริงๆเลย อ๋ออารมณ์ประมาณว่าเขาจะไปดูระบบอัตโนมัติในบ้านเขานี่ไงเริ่มเกิดเรื่องนี้แล้วทุกคน แล้วต่อไปเขาบอกว่าโอ้นั่นดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับมันทำงานยังไงกันหรออ๋อมันทำให้ชีวิตเราน่ะง่ายขึ้นมากๆเลยนะการควบคุมไฟอุณหภูมิแม้กระทั่งระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยของเจ๋งๆทั้งนั้นเลยนะโอ้ว้าวฟังดูมีความสะดวกดีนะครับทำไมคุณตัดสินใจรับมันไว้ล่ะครับโอ้โหถ้าเป็นแอนก็รับไว้จ้าระบบดีขนาดนั้นนะทุกคนนะเออเขาบอกว่าอะไรต่อเขาบอกว่าส่วนหนึ่งนะน่าเป็นเพราะความหายนะที่เกิดขึ้นบริเวณนี้เร็วๆนี้น่ะสิเอ๊ะความหายนะงั้นเหรอมันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน อ่ะไม่นะแต่ปัญหาหลักเลยนะนะเกิดจากเพื่อนบ้านของเรานะซาโวเนี่ยมักจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เสมอเลยนะพูดเพ้อเจ้อเกี่ยวกับมันน่ะเอ๋เพ้อเจ้อเรื่องอะไรกันนะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้นะเขาออกไปพักผ่อนไปเที่ยวข้างนอกหลังจากติดตั้งมันทันทีบอกว่ามีระบบเฝ้าระวังตัวและในทั้งหมดน่ะเดาว่าเขาคงจะจับตาดูแล้วก็การยั่วยุของกล้องพวกนี้อ๋อผมหวังว่าคุณจะสนุกกับการตั้งค่านี้นะขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการตั้งค่านะมาโคไม่มีปัญหานะหากคุณต้องการให้ช่วยอะไรล่ะก็บ้านของฉันอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่กันนะก็เดินมาขอความช่วยเหลือกันได้นะโดยอาหารหมาเนี่ยจะแบ่งกันกินไหมล่ะเออเออไม่เป็นไรหรอกนะคุณ <laughs> เออไม่เป็นไรอะนะคุณกินไปคนเดียวเถอะจ้าโอ้โหดูดิซดใหญ่เลยจ้าทุกคนแต่บนกล่องถ้าสังเกตดีๆมันเป็นสัญลักษณ์หน้าหน้าปกของเกมนี้มากกว่านะแต่กล่องมันเหมือนอาหารหมาทุกคน <laughs> โอเค บ้านหลังนี้เป็นของซาโวที่มีการเมาส์มอยเกี่ยวกับเรื่องแบบระบบติดตั้งรักษาความปลอดภัยอัตโนมัติของบ้านแล้วก็คล้ายๆว่าจะมีป้ายเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดอยู่หน้าบ้านด้วยนะทุกคน โอเค เราไปกันต่อดีกว่า ดูเหมือนว่าน่าจะใช่หลังเฮ้นี่ต้องเป็นบ้านหลังนั้นแน่ๆเลยนะเขาบอกให้เราเข้าไปในบ้านนะนะแต่เดี๋ยวก่อนนะคนไม่อยู่บ้านแต่เปิดไฟไว้ขนาดนี้กับไอ้บ้านหลังนี้ก็ก็คือปิดไฟ ทำไมถึงเปิดไฟทิ้งไว้นะหรือว่าเราว่าเราจะมากันแน่นะโอเคเอ๊ะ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 หืมฉันคิดว่าเจ้าของบ้านน่าจะซ่อนกุญแจไว้หลังบ้านนะฉันต้องไปที่หลังบ้านนะ ไปหากุญแจที่ส่วนหลังบ้านจ้าทุกคนเอาละมุกเดิมๆอีกแล้วมึง ถ้าให้แอดเดานะอย่างที่เกมที่แอดเล่นผ่านๆมาฝรั่งเนี่ยมักจะซ่อนกุญแจไว้ใน flower plot ก็คืออะไรนะแม่กระถางต้นไม้ไงทุกคน ฉันคิดว่ากุญแจเนี่ยน่าจะใส่ไว้ใน flower pot <laughs> พระเจ้า ปรบมือสิทุกคน เนี่ยประสบการณ์ที่ทำให้เราเก่งขึ้นจริงๆนะทุกคนหลังจากตอนแรกๆที่กรีดกราดบ้าบอคอแตกนะจ๊ะ ตอนนี้ก็แบบ รอดูว่าจะมีอะไรให้กรีดได้ไหมเกมนี้ก็แบบภาพแค่นี้นะก็คงจะไม่มีอะไรน่าตกใจสักเท่าไหร่ <laughs> เรามาดูกันดีกว่า โอ้โห เอาดีๆนะ โจรเดินเข้ามาก็เห็นแล้วปะอ่า พวกมันอยู่ที่นี่จริงๆด้วย เราดูดีกว่าว่าจะเปิดประตูบ้านไหนได้นะนะ โอเค เราต้องกลับไปหน้าบ้านเนี่ยนะ โอ้ บ้านหรูไม่เบานะเนี่ย หลังบ้านมีสระน้ำเล็กๆด้วยทุกคนเห็นปะไอ้ยะ ทำเลดีดี มีประตูหลังบ้านทางออกเอ๊ะเข้าได้ปะ ฮัลโหล สงสัยเขาจะบังคับแหละให้เราไปที่หน้าบ้าน เออ ใช่เขาบอก unlock the front door ทุกคน เอ่ม หวังว่าคนที่เป็นแบบ บ้านเมื่อกี้เขาจะมาช่วยเราเวลาเราฉุกเฉินนะ เปิดเข้าบ้านเหรอ ฮัลโหล ยังไงอะ เปิดบ้าน อุ๊ย อุ๊ย เปิด อุ๊ย อุ๊ย ทำไมมันมืดจังเลยทุกคนขนลุก ฮัลโหล อ๋อ เออ นี่มันคือการต้อนรับที่ดีสินะ เอ่อ they did say it was smart house อ๋อ เราต้องใช้มือปิดเปิดประตูอย่างนี้ Read note on fridge เขาให้เราอ่านโน้ตบนเอ่อตู้เย็นอะนะ เหมือนว่าเราต้องทำความสะอาดหรือเปล่า หรือว่า จะต้องทำอะไรที่นี่ ดูจากบ้านก็ไม่ค่อยน่ากลัวทุกคน สว่างมากเบอร์ โอเคหูแต่ปิดไฟบางจุดก็มืดเกิน มืดจึงมืดจริงๆ พอไม่ไม่มืดก็สว่างยุ้ย คุณพระปิดประตูค่ะ ปิดประตูสิจ๊ะ เออ โอ้โห มือกูยาวมากเลยนะ <laughs> ไอตอนเปิดอะเปิดได้เร็ว แต่ตอนปิดอะดิอุ้ยมืดอะทุกคน ห้องน้ำแน่เลยอะ เฮ้ย น่ากลัวจังเลย <laughs> น้ำเสียวสันหลังวูบวาบแล้วดิ เออ เปิดประตูหลังบ้านไว้ดีไหม แอดคิดว่าเพื่อความปลอดภัยนะ เราปิดเถอะ จริงๆ อย่างน้อยก็คิดว่าในบ้านน่าจะไม่มีอะไร น่าจะมีอะไรนอกบ้านมากกว่านะนะ เอ๊ะ อะไรอะ เอ๊ะ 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 Clap Clap Home Automation System อ๋อ นี่ไง ถ้าเราปรบมือนะ ก็จะทำการแบบ ให้ระบบปฏิบัติการในบ้านมันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเพื่อนๆเคยเห็นในหนังไหม เวลาปรบมือแล้วเราก็จะเจอในส่วนของแบบเปิดไฟ เปิดเครื่องไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนในจดหมายนี้เขาจะพูดว่าอะไรนั้น เรามาดูกันดีกว่านะว่าเราโดนสั่งงานอะไรบ้าง เขาบอกว่า เฮ้ย ขอบคุณที่ช่วยมาดูแลบ้าน โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่ากล่องจดหมาย รดน้ำต้นไม้ ทิ้งขยะออกไป บอลอกด คิวเพื่อเปิดและปิดไฟในห้องใดก็ได้ บอลอเมื่อเสร็จแล้วก็ช่วยตัวเองไปทำงานในครัว เฮ้ หมายถึงว่าให้เราเช็ค mailbox หมายถึงว่า อีเมลหรือว่าจดหมายหน้าบ้านกันแน่ แล้วก็รดน้ำต้นไม้ throw the trash เราเอาพวกขยะไปทิ้งกันก่อนไหมน่าจะง่ายสุดนะทุกคนนะ Alright, time to acquire with this place เราต้องทำความสะอาดที่นี่ I should take quick tour, check all, explore the room ฮะ ให้เราหาหกห้องจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทิ้งขยะก่อนไหม ไม่ทิ้งเหรอ แล้วทำไมมันมีโครงกระดูกอะไรวะนั่นดูดิ กินอะไรกันน่ะ พวกนี้เป็นหมาเหรอไม่นะ <laughs> ไม่น่าไม่น่าใช่ โอเค เออฉันเจอห้องแล้วอะแต่ฉันไม่รู้จะเปิดไฟยังไง โอ้ยมึงก็มืดเกิน ว้าว อ้า อ๋อนี่ โอเค เรากด Q เพื่อตบมือแล้วก็เปิดไฟ ตอนนี้เราเจอตรงนี้หนึ่งห้องแล้ว ก็น่าจะเป็นห้องที่แบบว่าโรงจอดรถของบ้านหลังนี้นะนะ เราเปิดประตูไปได้ไหมเนี่ย เปิดสิ เอ้ย นี่ไง เปิดประตูได้ด้วย โอเค เอาล่ะ ปิดประตูไว้ก่อน ไม่มีล็อกประตูหรอวะ ทำนองเริ่มแปลกๆแล้วนะทุกคน ไอ้คิดว่าเราควรปิดไฟก่อนไหม เอ๊ะ ปิดไฟก่อน โอเค ปิดก่อน ไปไปไป เออ โอเค หรือเปิดไฟทั้งบ้านดี ยุ้ย อุ้ยแต่แอดคิดว่าเราควรเปิดไฟไว้ดีกว่าเนาะ อันนี้ห้องซักผ้าซักรีดต่างๆ มีห้องน้ำอยู่ในห้องซักผ้าด้วยนะ นั้นเปิดไฟเหอะ เออ เปิดไฟให้หมด เปิดห้องไว้ด้วย เราจะไม่ยอมให้มันมืดเด็ดขาดเลยนะ อุ้ย อุ้ย ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องเก็บ ห้องเก็บอุปกรณ์ เขาให้เราหาถึงหกห้องเลยนะ แสดงว่าต้องมีห้องไหนที่เปิดได้อีก หรือว่าให้เราขึ้นไปข้างบนน่ะนะ โอเค เราต้องทำหน้าที่เป็นคนเฝ้าบ้านที่ดี ฮัลโหล ยายไปสิคะ แอดเล่นมาถึงตรงนี้เนี่ย ขอหยุดพูดได้ไหม แอดเลื่อนกล้องลงมาแล้วทุกคนน่าจะได้เห็นแบบในส่วนของแบบเป้าหมายของเรานะ แอดบังตั้งตั้งแต่ต้นคลิปแต่ไม่เป็นไรเนาะ เกมมันง่ายๆทุกคน <laughs> โอเค เฮ้ ทำไมมีห้องห้ามเข้าอ่ะ ในบ้านเนี่ยนะ เราเหลืออีกแค่สามห้องก็คือห้องพวกนี้ อืม เอาเป็นว่าเราเข้าห้องที่เข้าได้ดีกว่า อุ้ยแต่มันน่ากลัวอยู่นะทุกคน ปรบมือไปปรบมือมาแม่งพังมาเลยทำไงดี มันจะทำให้เราตกใจได้นะ ถ้าปรบมา <laughs> jump scare เองไม่เลยจ้าเลยนะ ยังไม่เจออะไรตกใจ อุ้ยมีน้องเป็ดด้วยอ่ะ ตลาด เอ้ยทำอะไรเลย ทำอะไรอ่ะ กดซูม กด R rotate แล้วโอ้โห แล้วถือทำไมอ่ะ กด R rotate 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 เอ่อ โตอู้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  เราโยนไปข้างล่างแล้ว ไม่นะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะนะ เอ้ย กด กดเปิดประตูได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมมันประตูมันจะชนหน้าแอดอย่างเดียวเปิดไปดิ เออ เย้ย House seem pretty normal บ้านนี้ดูปกติดีนะ คราวนี้ต้อง tackle that to do list อ๋อฮะ ไปทำ ไปทำงานต่างๆอื่นๆ อย่างแรกก็คือ grab the email อย่าเปิดประตูทุกคนทำไงดีอะ ทุกคน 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 เย้ย ไม่เปิดไม่ได้เว้ย ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปแล้ว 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 ไม่อยู่ก็ได้ ไม่อยู่ก็ได้ ไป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  โอเค เราไปเช็คอีเมลกันก่อน แอดคิดว่าน่าจะเป็นจดหมายหน้าบ้านนะ เปิดประตูสิจ้ารออะไร เอาล่ะ เราอาจจะเจออาหารหมาเหมือนบ้านของคนเมื่อกี้ก็ได้ เขาเข้าบ้านไปยังวะ ตอนนี้ถ้าเราไปทะเลถลายนอกบ้านเดี๋ยวมันจะไกลเกินไปเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเช็คก่อนนะว่ามีอะไรบ้างไหมนะ Missing please help Kim Kel Saxon บะจ้าง มาถึงแม่งก็ปูเรื่องแบบนี้ Missing house sitter หา เฮ้ย คนเฝ้าบ้านหาย เหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่ลึกลับ มันน่าสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เอาล่ะ Bill sorted แล้วตอนนี้ฉันจะต้องไปเอ่อรดน้ำต้นไม้เหรอ Can uh, have them within me grab the water can from the garage โอเค แล้วไออีเมลนี่เก็บตรงไหนอะมึง หุยอ๋อ อันนี้เอ๊ะเป็ด เป็ดที่แอดเก็บมาไง แล้วถ้าเกิดเรา use อะทำไงอะ อืม น่ารักดีจัง เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันจะทำให้เราแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจเนี่ยนะ ไหนอะ ที่รดน้ำต้นไม้นะ Grab the water from the garage ก็ในโรงเก็บรถอะดิ เอ้ยโรงโรงรถ โอเค น้ำหกหมดแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แต่เจตนา <laughs> โอเค เอ่ม ยังไงอะ ซูม กด R rotate ไม่เห็นมันจะ rotate อะไรให้แอดเลยอะทุกคนว่าปะ อ๋อ เราต้องเอา เราต้องเอาไอ้เนี่ย กด R เพื่อ rotate แล้วใช้เมาส์ช่วยนะทุกคน เผื่อใครมาเล่นตามแอด แล้วเราก็ต้องรดน้ำต้นไม้เนี่ยนะ มันจะมีหลอดอยู่เห็นไหมพอเรารดต้นไม้เสร็จเราก็ไปรดน้ำต้นไม้จุดอื่นต่อ นี่ๆแล้วเราก็เอาขึ้นมาอย่างนี้ แล้วเราเทน้ำได้อีก แต่พอถึงตรงนี้มันถึงจะไอ้นี่นะ ถึงจะเทน้ำ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเอาไปกลิ้งเกลือกตรงอื่น น้ำก็จะไม่มีวันไหลออกจาก ไอเหยือกนี้เด็ดขาด เพราะว่ามันสาปไปด้วยคำสาปของที่นี่ไงล่ะ <laughs> น่ากลัวไหมคำสาปเกี่ยวกับเหยือกน้ำหรือว่าเอ่อการรดน้ำเขาเรียกอะไรนะ <laughs> บัวรดน้ำเออเกี่ยวกับบัวรดน้ำทำให้มันไม่สามารถที่จะมีน้ำไหลออกมาจากบัวรดน้ำได้ถ้าเกิดไม่เจอต้นไม้เนี่ยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยทุกคน <gasps> พระเจ้านี่คำสาปสิ่งแรกเลยทุกคนนะ ทำไมมันรดช้าจังวันนี้ใส่บัวเยอะๆรดน้ำเข้าไป ก่อนจะไปเจอผี อุ้ยตกใจ โอเคเอาบัวรดน้ำไม่หยุดละไม่หยุดไม่หยุดนะไม่หยุดนะเออหยุดก่อน ขยันเกิน เขาบอกว่า grab the trash from the kitchen แล้วเราเข้าไปในประตูไม่ได้เลยอ้าว อ๋อ นั่นมือเราใช่ไหมน่ะ โอเค ตั้งไว้ที่เดิมจากนั้น เราก็ไป เอาขยะทิ้ง เดี๋ยวนะ ถ้าแอดจำผิด ตอนแรกๆ ขยะมันอยู่ติดกับถังขยะไม่ใช่หรอ ทำไมมันเคลื่อนไหวได้แบบนี้ล่ะ หรือว่ามันมีขาอยู่นะ อ่ะ throw from the trash uh, and what's uh, bone sticking out ใช่กระดูกอะไรกัน บางทีมันอาจจะเป็นการ detecting novel อะไรอะ อ่านไม่ทันโว้ย แล้วเปิดประตูไปไม่ได้ได้ไง เปิดประตูหน่อย ถังขยะน่าจะอยู่หน้าบ้านนะทุกคน กูว่านะ คนที่เขาหายตัวไปในหัวใจวายตายหน้าประตูมากกว่า แล้วก็เก็บหมกศพใส่ถังขยะใช่ไหม มึงเล่นเดินกันอย่างเงี้ย มึงเป็น The Flash เหรอ มึงพุ่งเร็วมากเลยทุกคนพระเจ้า Oh my god โอเค เขาบอกว่าหยุดก่อน อ้ายมึงเกมแบบนี้มันมีแต่คนเดินเร็วๆแล้วไงฮะใจร้อน ถ้าเกิดใครอยากดูอีกเกมนึงก็ดูได้นะ The Stalk นะแฟนเก่าตามหาแฟนใหม่นะทุกคน ไม่ใช่ แฟนเก่าตามหาเมียเก่าอย่างเราเนี่ยนะ คนมันสวย ใจเย็นนะ เขาบอกว่า you scare to shit out of me คุณทำให้ผมในหัวใจแทบวายนะนะ หรือว่าถามว่าคุณเป็นใคร เอาเป็นว่าเราสบถไปก่อนตามธรรมชาติของมนุษย์ของเราอะนะ เขาก็บอกว่า เฮ้ย คนนี้ทุกคนแอดอ่านมาสักพักนึงเขาบอกเขาเป็นสารวัตรชื่อริสโตลิโน เอ่อผมคือเจ้าหน้าที่ริสโตเลโนนะนะสำนักงานสืบสวนกลางแห่งสหรัฐอเมริกา ฉันต้องการคำถามสองสามข้อ เออเออได้ครับ นี่มันเรื่องอะไรกันเหรอ มีรายงานความไม่สงบในพื้นที่นี้ การหายตัวไปของคนบางคน อ๋อ ใช่เลยครับ ผมเคยได้ยินเรื่องนั้นน่ะ ทุกอย่างที่นี่เรียบร้อยดีนะครับ ผมแค่เอาขยะไปทิ้งอะนะ คุณแน่ใจงั้นเหรอ เรามีเหตุผลที่จะเชื่อได้ว่าในย่านนี้นี่มีอะไรมากกว่าที่ตาเห็นนะ อ๋อใช่ครับ ผมยืนยันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ ผมแค่เอาเอ่อขยะไปทิ้งเท่านั้นนะคุณเข้าใจไหมอ๋อ โอเค แต่ก็พยายามจับตาดูแล้วเปิดหูฟังไว้ดีๆนะครับทำไมเหรอหูฟัง iPhone หรือหูฟัง Samsung ไม่บอกยี่ห้อด้วยล่ะอ๋อคนละเรื่อง <laughs> ไม่นะเขาบอกว่าคุณจะต้องให้ความสำคัญกับสองสิ่งนี้ว่าให้ดีๆเลยนะนะเฮ้ยทำไมตำรวจเขาเตือนเราแปลกๆแต่เป็นแอดนะเอาตรงๆนะเราเดินไปเช็คบ้านเมื่อกี้ทุกคนจำได้ไหมมันมีห้องนึงที่มันเปิดไม่ได้อยู่ในบ้านแล้วมันแปลกๆไหมล่ะเป็นแอดแอดจะให้ตำรวจเข้าไปเช็คตรงนั้นวุ้ยอ๋อครับได้เลยนะเออผมจะทำอย่างนั้นนะขอบคุณด้วยสำหรับการเฝ้าดูนะครับสำหรับการดูแลนู่นนี่นั่นนะนะอ๋อไม่มีปัญหาอยู่ให้ปลอดภัยนะครับ โอเค คุณตำรวจบ้าบออะไรกูนึกว่าโจรวิ่งมาขนาดนี้ แหมวิ่งมาหยุด กูหยุดแทบไม่ทัน <laughs> ดูดิแต่ในถุงอะมันมีขยะแบบนี้ตำรวจเขาไม่สงสัยเหรอวะหรือมันเป็นหุ่นอนาโตมีที่แบบว่าเอาเก็บไว้ในบ้านเล่นๆน่ะนะ โอเค เอะเอ๋อ้าวเราต้องเปิดฝาถังขยะด้วยโอ้โหคุณตำรวจเดินเร็วเหมือนกันนะ โอเคโอ้โหเปิดทีต้องงายหน้าแบบนี้ เอาล่ะเรียบร้อยแล้วนะนะปิดปิดฝาด้วยจ้าเราเป็นพลเมืองที่ดีเออโอ้โหล้น <laughs> ทิ้งขยะอันเดียวล้นล้นล้นแบบล้นกล่องแล้ววะทุกคน นั่นมันอะไรกันนะคุณตำรวจช่วยด้วยค่ะ อุ้ย คุณตำรวจค่ะ ตะกี้มันมีคนปิดไฟในบ้านน่ะฉันรู้สึกเสียวหลังมากๆเลยน่ะรู้สึกไม่ปลอดภัย เอ๊ะ เฮ้ยคุณพระ มีเสียงในบ้านนะเช็ค upstairs room มึงไปเช็คเพื่อ ตำรวจไปตะกี้ไปตามกลับมาได้ไหมมืดเลยมึงคราวนี้ นี่ก็มืดหมดเลย อุ้ยตบมือหลายทีกว่าจะเปิดประตูให้กู โอเคมึงเปิดไปก่อนเปิดไปก่อนเปิดไฟก่อนทั้งบ้านเลย กูไม่ยอมเด็ดขาด เฮ้ย ปรบมือทำไมในบ้านนี่บ้า มืดหมดมึง เอออย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันยังแบบว่าซิงอยู่เลยอะ
ฉันไม่เชื่อแกหรอก
นั่นเสียงใครน่ะแกรู้ดีที่ไหน ฮะ คุณทุกคนประตูมันเปลี่ยนไปข้างหน้ามันไม่มีใบอะไรปิดแล้วอะ เอาวะ มันก็ต้องเช็คอยู่ดี โอเคประตูมึงชอบปิดอะบานเนี้ยแอดว่าแปลกๆนะ มันจะ นะ ดูดิเขาฉันมันออกไปแล้ว โอเค I must be try ลองอะไรหรอ ฉันควรที่จะ grab something to eat อ๋อ โอ้ยโอเคมันบอกว่าหยิบของกิน แอนดูว่ามันจะเปิดประตูแล้วมันอยู่ในบ้านเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลยห้องนี้ มึงไม่สงสัยอะไรหน่อยหรอมึงอะ มึงเฝ้าบ้านเป็นอย่างเดียวนี่ไงมันเหตุผลที่คนหายตัวไปก็เพราะอย่างนี้แหละซื่อบื้อไม่ยอมเช็คให้ดี โอเค เราต้องไปหาอะไรกินก่อนเขาว่าอย่างนั้นนะนะ เออเอ๊ะ กินได้ไหมอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าเอ่อตะกี้เหมือนว่า เราจะให้ทำอะไรอะ เขาบอกว่า put cup cereal on bed upstairs หา อ๋อถึงเวลานอนแล้วเหรอ เขาให้เราเอาถ้วยซีเรียลขึ้นไปบนห้องอะนะ เราใช้เวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์อีกแล้วนะ Wingardium Leviosa <laughs> ไม่นะห้องนอนอยู่ตรงนี้แน่ๆอ้าวไม่ใช่นี่หว่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมานี่มานี่ คาถาฉันอาจจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะนะอันนี้ห้องน้ำมึงออกมาด้วยสิ <laughs> โอ๊ย ดูการบังคับเขาดิแทนที่มึงจะถือติดมือมาเลย โอเคอ่าเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้เวลาประมาณห้าทุ่มกว่า ตะกี้ไฟมันมีความแบบแวบๆไหมทุกคน แอบไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ โอเคเปิดรีโมทเหรอ เอ้ย โอ้โหสร้างสรรค์โคตรๆมึงดูอะไรไม่ดูมึงดูหนังผี มึงกินไหมคะซีรี ซีเรียล คุณพระคุณเจ้า เฮ้ยตีสอง มีเสียงปิดประตู อ้าวอ้าวอ้าวพระเจ้า ตะกี้มีคนมา ตะกี้มีคนอยู่หลังประตู Figure out what is going on โอ้โห มึงยังทำได้เหรอ มึงยังมีหน้ามา อะไรอะเออ how to kill a house sitter หนังสือบ้าบออะไร มึงเก็บอะไรหนังสือไว้ในบ้านแบบนี้อะไอ้เจ้าของบ้านหรือเปล่า มันล่อเรามาฆ่าทิ้งหรือเปล่าอะ หนังสือวิธีการฆ่าฆ่าคนเฝ้าบ้าน ทุกคนบ้าบอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออโอเค เนี่ย เนี่ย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 แอดไม่ได้อ่านผิดใช่ไหม ซูมซิซูมซิ เนี่ย how to kill a house sitter ไง เอาไปปาใส่หน้าฆาตกรคนตะกี้สิ อะ ไว้ โอ้โหมืดด้วยมึงมึงมึงไม่มีไฟฉายเหรอ อะไรอะ ดูดิ เอ่อ มีรูปคน อุ้ยคนมืดเลยอะ คุณพระ โอ้พระเจ้า เฮ้ยทำไงดีทุกคน แอดว่า ยังไงมันก็ต้องไปดูอะเนาะ เออ มันมีห้องคนอยู่ด้วยค่ะ มีห้องน้ำครบเลยมึง มี เออ เดี๋ยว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  เฮ้ยเป็ด เป็ดนี่นี่ว่า ทุกคนจำได้ปะ ไอ มีคนปรบมือ มีคนปรบมือ คุณพระ แต่กล่องนี้ตะกี้แอดจำได้ว่าเห็นมีคนกินอยู่ Oh my god มันเป็นบ้านแน่ๆเลยอะ แล้วเจ้าของบ้านมันไม่บอกเลยหรอว่ามีอะไรอยู่ในนี้เฮ้ย อ้า คุณพระอ้าว อ้าวอ้าวพระเจ้า โอ๊ยไอ้บ้า โอ้ ไม่เคยอยู่ข้างนอกนะ เฮ้ยขนลุกพระเจ้า เฮ้ย โอ้พระเจ้า มันดักหน้าดักหลังกูเลย ไอ้บ้าเอ้ยแล้วมึงยังจะอยู่อีกเหรอมึงกลับบ้านได้แล้ว เออ อะไรอะ Rubby Ducky เอ้ย Rubber Ducky อันนี้ปิดก่อน เออยังไงปิดมันก็เปิดได้อยู่ดีป่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเป็ดน้อยเป็ดน้อย เฮ้ยมีเป็ดสองสามตัวเลย คืออะไรอะ ลงข้างล่างจ้า ไม่พี่อ้าอ้า อ้า อ้า พระเจ้าออกจากบ้านเดี๋ยวนี้ อ้าอ้า คุณพระอ่ะ ไม่นะ อ้ามันมันมาจากนี่เลยทุกคน อ้า อ้า ไม่นะ ไม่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 โอ้โหมึงเป็นมนุษย์ต่างดาวเหรอ มึงเป็นเปรตแน่ๆเลยอ้า ตีพ่อตีแม่แน่เลยมึงอะไม่นะ อ่ะ ไม่ได้ดูทุกคนทำไงดีต้องไปทางลางลงรถอ่ะ มึงด่ากูมึงด่ากูอ่ะฮะ โอเคทางนี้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 เอาโจ๊กผีแล้วมึงก็นี่คือ เอ้ยมันมีทางออกอยู่ทุกคน ทางนี้ทางนี้อ่ะ โอเคโอเค ทางไหนอ่ะทางไหนโอ้โห อ้าวช่วยด้วยค่ะฆาตกรโรคจิตไหมนะ What the hell was that นั่นมันตัวหาเหวอะไร ฉันต้องการไปให้ไกลที่สุดที่ฉันจะทำได้ไปหาเพื่อนบ้านก่อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราไปขอความช่วยเหลือล่ะ โอเค เฮ้ย เลือดเต็มบ้านเลยทุกคนแถวนี้มีอะไรแปลกๆแน่ๆ มีเสียงปรบมือในบ้านอะแล้วไฟดับไปแล้วเราต้องไปทางไหนอะไปทางที่เรามาเหรอ เออทางไหนไม่รู้แล้วไอ้มึงอะ สติแตกจ้า แสดงว่าคนแถวนี้ก็หายไปกันบ่อยอะดิ ไปทางนี้ได้ไหม แต่มันเหมือนจะสิงอยู่ในบ้านนะไอ้ผีตัวนี้อะ คุณพระ ฉันแค่วิ่งไป เอ่อจนกระทั่งฉันหาเอ่อสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดโอเค กูว่าตำรวจก็น่ากลัวอยู่นะ <laughs> หลังจากเอ่อระหว่างการค้นหา ก็พบมาโก้ lifeless ร่างที่ไร้ไร้วิญญาณของมาโก้ในบ้านของเขา นั่นหมายความว่ามาร์คซิมก็ เออถูกพบเป็นเป็นศพอะ ฮะ trash bag outside ในขยะแบบด้านนอกอะทุกคน พระเจ้าในบ้านของบ้านของเขาเอง อันนี้แอดแปลเองนะ แล้วก็เพื่อนบ้านของเขาซาโวก็ถูกพบอยู่ใต้ ใต้ที่คล้ายๆกับ circumstance his remains have yet to be found เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ Google Translate แปลให้เร็วที่สุดทุกคนไหมนะ เออแปลกันสดๆอย่างเงี้ยพบศพของเขาแล้วเหมือนกันนะทุกคน Oh my god อาฮะ Thank you for playing my first ever indie horror game อ๋อ นี่เป็นเกมแรกของเขาเลยทุกคน ขอบคุณที่เล่น ขอบคุณที่สร้างเหมือนกันจ้าตกใจมาก ฉันหวังว่าคุณจะสนุก มากเท่าที่สนุกที่สร้างมันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ฉันจะพยายามทำเกมน่ากลัวน่ากลัวออกมา เอ่อ Nightmare Files Series อ๋อ คล้ายๆไอ้นั่นน่ะ Fears to Fathom ไง คุณสามารถแบบว่า ดูติดตามฉันได้บน YouTube นะ Ray Castry Games หรือ Twitter Ray Castry นะครับทุกคน ขอบคุณ Mark Sim ด้วยนะ หืม Mark Sim คืออะไร ตัวละครเหรอจีนะ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคนถือว่าเป็นเกมสั้นๆ แต่ว่าระทึกใจไม่เบา แล้วก็เขาทำอะไรออกมาได้ดีมากเลยนะ จังหวะแบบการตบมืออะไรเงี้ยใช้ตรงนี้ในบ้านในการมาเล่นกับความน่ากลัว ซึ่งมันแบบ ไม่ค่อยมีเกมไหนทำกันอะแล้วเขาหยิบมาได้แบบน่าสนใจลงตัวมากๆ ถึงภาพอาจจะแบบไม่ได้สวยมาก แต่เขาทำเกมคนเดียวได้ขนาดนี้เนี่ย เอ้ยปรบมือทุกคน ตื่นเต้นระทึกใจจ้าตะกี้จังหวะหนีผีจังหวะแบบมันโผล่แวบไปแวบมาคือแบบโอ้ my god <laughs> แต่ถ้าผีวิ่งเร็วกว่านี้น่าจะน่ากลัวนะ แต่แบบ มันอาจจะเราตายก่อนไง ไม่น่าไม่น่าจะหนีทันไง อันนี้ก็เป็นโอกาสให้เราได้หนีทัน ผีก็เล่นเกมอินเดียกันแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะบันเทิงกันยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวเสียไปไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า